สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เตรียมตัวออกเดินทางอีกแล้วนะคะแม่ วันนี้มาด้วยกันแม่กับลูก ขอแวะกินหญ้าแป๊บหนึ่ง เหมือนช้างป่าเลยมายืนอยู่ตรงนี้ ไม้ทองหลางเขาบอกตัวนี้ ยับมา ยับมา กินไม้ทองหลางเขาได้นี่ แวะกินหญ้าก่อน เติมพลังก่อน ก่อนออกเดิน ไป ไป มา มา ไปลูกไป จะค่ำแน่ ไปพุ้นละ ไปโลด ฮะ ไปทางนี้ เราโค้งเข้าบ้านไม่ได้ หน้าบ้าน เราก็มาหลังบ้านเหมือนเดิม ลูกยังไม่มาไม่ถึงเลย แม่ก็เดินจ้ำเอา จ้ำเอา คุณ มัก รักลูกตัวผู้ แม่ขนุนชอบลูกตัวผู้ เขาชอบลูกตัวผู้ เดี๋ยวเฮา เฮา ถ่าลูกก่อน โอ้ย คันมาก คันมาก เดี๋ยว คันมาก รอลูกชายก่อน ไปแล้ว เดินนำหน้าแม่ แม่ตัวเดินนำหน้า ลูกเดินตามหลัง บ่ต้องเลี้ยว บ่ต้องเลี้ยว บิ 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 ไปเฮ้อ ไป ไป ไปเฮ้อ ไป ฮะ อุ้มพ่อแม่ไม่อยู่ไปปลูกหญ้า มา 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 บ่ต้องไปเข้าไปหาดอก พ่อเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปปลูกหญ้าทันมา เดี๋ยวลูกเพิ่นสิโซ่ขาดแล่นนำก้นเฮาอีก อุ้มวิ่ง อุ้มร้องตาม อุ้มร้องตาม มา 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 หญ้าพญาอูฐ พญาอูฐสิฮ้ายแล้วนี่ เลยมาเลย หญ้าพญาอูฐ พญาอูฐจะฮ้ายแล้วนั่น เจ้าของหญ้าเขายืนมองนั่น แวะตลาดเซเว่นตลอดเลยแม่นิโค ไปไส ฮะ สิไปไส สิพาน้องดาวไปไส ไปแวะร้านค้าหั่นบ่
ฮะ
มา มา มาลูกมา โอ้ เจ้าของก็สิจับได้เด้นี่
บ่ยากดอก พ่วงไปเลย
ให้แต่มันออกมาเป็นหยัง จะสองโตสามโตเลี้ยงได้หมดนั่นละ อันนี้พลายป๋อง อันนี้สีดอชื่ออะไรแม่อันไม่รู้ โอ้ ชาลี แล้วมีการจับพี่ป๋องด้วย จำได้อีก เคยไปแห่งานกับพลายป๋องอยู่ที่ครบุรี รู้หนทางไปอย่างเดียวแล้วแม่นิโค ดากน้อยๆ แต่แวดแต่แวดไปก่อนแล้วพุ่น ใส่แยงไปแล้ว ส่วนพี่ชายเดินตามตูด น้องดาวเดินนำหน้า แม่นิโคจ้ำเอาจ้ำเอา กลัวไม่ทันพี่ดาว ดู ดู เออ ถ่าลูกก่อน ไปจังใด สร้างข้างหน้าเขาก็มา เห็นแต่ตูดแวบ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 นู่น
โอ้ยนี่ไปตัวไหนเห็น
เขาล้อมแล้วไม่มีที่แวะแล้ว ต้นไม้หญ้าเขาก็ กั้นไว้หมดแล้วแม่นิโคไม่มีที่แวะ เดินตามทางอย่างเดียวเลยนี่แม่ บ้านเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะปิดมิดชิด สนิทเลย เดินตามตูดแม่ งาน้อยๆ แม่เขาก็พาลูกเขาเดินนำหน้า ไม่รู้ว่านางจะตื่นอะไรไหมนางเดินอย่างเดียวเลย ไม่สนใจลูกเลย แล้วแต่ลูกจะเดินตามทัน เขาจะกั้นแนวอย่างนี้แหละตลอดแนวเลย จนอ้อมบ้านของ พายตะวันนะคะแม่
แวะอยู่ตัวละ
น้องดาวแวะร้านค้า
เอาคนจะ เข้าไปเล่นเขา ว่าไทยเอา
แวะแวะตุงตุงมองแล้ว
ได้จะซื้อหน่อยนะเว้ย2 บาทก็มีเนี่ย
ฮาวีเฮา
ธรรมดามันก็บ่ได้เนาะ ฮะ โอ้ก็ได้ตัวแล้วเขาซื้อรถมาให้เพิ่นคิดเอาว่าเออน้ำมัน2 บาทครับ คิดเพิ่น2 บาทที่ไหน เบา เบาเบาเบา เอาดูเอา
เฮาวีเฮา เต็มทางเข้าอันเนี้ยอยู่นั่น
ดูกันละ
เฮ้ย เฮา
เพิ่นเปิดแล้วก็มีเพิ่นเบิ่งหาเพิ่น ย่านย่างว่าเพิ่น โอ้เนาะ
เขามาเจอกันแล้วพี่กับน้องเขา ไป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 จะไปหาตุ้งตุ้งตีนั่น จะไปเด้อ
แล้วก็จะไปไอ้ยังก็ไปสั่ง
จะได้สิว่ากล้วยเป็นลูกเจ้าของนั่นน่ะหอยมา
ไปสั่งเขาจะได้เขาจะ
ปลอดภัยป่ะเฮ้ย
เดือดรัก
ตุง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 มองหน้าตุงตุงมองหน้า
ยังจำกันได้อยู่บ่
โอ้ ก็สร้างมาอยู่ด้วยกันเนาะ โอ้ย
สองตัวสร้างมี
บีเอ้ย เพชรลูก อาดวานัดก่อนนี่จะได้ใหญ่แท้ มาแต่ไสน้อ
เอ๊ะ รัก
ฮะ บ่สร้างกินกาแฟครับ สร้างกินกาแฟ เออ ลูกดิ้นเด้อตัวนี้
อี เออ
ลูกดิ้นไว้แท้
ลูกดิ้นอยู่ไสล่ะ
5 บาท
เด็กน้อยมายืนหน้าชะลออยากกินขนม บีเอ้ย อะตุ้ง ผู้บ่าวตุ้งตุ้งเนี่ยนั่น บู้ย่านแล้วเห็นหญ้าเขา เลิศ เลิศ
มันได้ 14 เดือนแล้ว
15 เดือนแล้ว
โอ้ย บ่ดุนแล้วซั่น
ยังไม่คือกัน
เออ ยกกันอยู่
แต่ว่าเลยใส่กี่เม็ดเนาะ ไม่ยังวะ ควบไปเลยพอดีนะ
แก่เลยว่ะเนาะ แต่ที่บ้านปีนึงค่อยๆ นุ่มใหญ่เลย ปีกว่าเนี่ย อีนี่ปีกว่าเลย
ผมมีหม่องตี
เออ ครับ
แต่ว่ามันดีอยู่ มันของมันของเนาะ เฮาก็พอได้ เฮาสังเกตมีความหวัง
แต่ว่าท้องน่ะฟ้องโพด แต่ว่านมมาขึ้นใน
โอ้ย ฮักกันแฮงเนาะ บ่พ้อกันจักเทื่อ ยามนี้ฮักกันแฮงนะ ยามมันละกะตีกัน พุ่น พุ่น
ไม่พัชรีนี่เอาถอดเต้ก็ถอดดำไปเสียมาอยู่กัน มาแล้วสิ
ไป ไป ไปแล้ว แล้วไป ตุงตุง โอ้ คาล่อ ขับอึงลึง
อยู่มันหน้าห้างแหละ แล้วแต่ตัวเนาะ
ไป ไปหาไปพุ่น ไปเถอะ
มาลูก มา มา มา
สร้างคือง่ายอยู่ แต่ว่าเจ้าของมันคือยาก
ตัวใดอยู่
เจ้าของมันว่าโต คอยคนขี่น่ะมันยาก
บ่ อย่าแต่ตัวพุ่นนะ เท่านี้บ่ยากกันล่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในแม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรัก หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ